รู้ดูบ่ลูกผสมแน่เลยเนี่ย ตัวสั่นเชีย
ลงมาเมื่อไหร่
เออ ดูเนี่ย รู้หน้าตาน่ารักอ่ะ อืมตัวสั่นเชียแสดงคนเพิ่งเอามาปล่อย มีปลอกคอด้วย เอามาปล่อยแล้วใส่ปลอกคอทำไม <laughs> โอ้ย แล้วตรงนี้ไม่ใช่มีบ้านคน เออโดยช่างที่จะเอามาปล่อย ป่าทั้งนั้น
แน่นอนบางนู่
โอ้ยเดี๋ยวลูกเอ้ย นั่นนะว่าแล้วว่าเห็นวิ่งอยู่ไวๆตรงนั้นวะ พี่ว่าเออซื้อของให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้ามาดู เจ้าดีนะที่เวียนเข้ามาข้างในนี้
หน้ามันสวยแบบ
เออหน้าสวยมากเลย น่าจะเป็นลูกผสมอ่ะ
โอ๊ย มา
ไปไปไปอยู่ที่วัดดีกว่าลูกอะอยู่ตรงนี้อดตายหมาใหญ่ทั้งนั้น หมาจะงาบเอา โถ หน้าอย่างน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลย โถยังเล็กอยู่เลยลูกผู้ชายซะด้วย ไปไปอาศัยใบบุญหลวงพ่ออยู่
แนวไกล